ภาพในดวงใจเนี่ยคงเป็นภาพซึ่งผมคิดว่าพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยค่อนข้างจะคุ้นเคย นะครับเป็นภาพพระพักตร์ในช่วงที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ เสโทลังที่พระนาสิก ถ้าดูที่สายพระเนตรก็ดีก็จะเห็นถึง ความตั้งใจนะครับที่ทุ่มเท พลังพระปัญญาในการที่จะแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือในชนบท แล้วก็ในส่วนที่ เป็นการเสด็จเยือนไปยังภูมิภาคต่างๆรวมทั้งท้องถิ่นธุรกันดารเนี่ยคือสิ่งที่เป็นโชคดีที่สุดแล้วของประสบนิกรชาวไทย นี่คือกษัตริย์ที่ทรงงานหนักเพื่อประสบนิกร